ทุกๆ ครั้งที่อากาศเปลี่ยนฝนตก จะมีปัญหาในเรื่องของการคันนะคะ คันตามตัวแล้วก็จะมีน้ำมูก เมื่อก่อนมีอาการเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ ทุกๆ ครั้งที่อากาศเปลี่ยนฝนตกหรือว่าหนาวหรือว่าร้อนเนี่ยจะมีอาการคันตามร่างกาย แล้วก็บริเวณลำคอเนี่ยจะคันมากเป็นพิเศษ แล้วพอเราคันเนี่ยมันก็ต้องเกาเนาะเกาเนี่ยเริ่มจากเบาแล้วก็แรงขึ้น มันก็เริ่มเป็นแผล พอมันเป็นแผลมันก็เป็นสะเก็ด แล้วมันก็กลายเป็นแผลเป็นนะคะ เวลาเดินทางไปข้างนอกเนี่ย มันก็อายคนเขา ก็ไปรักษาไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ผื่นผิวหนังให้ยามาทา ทั้งทาแล้วก็ทานค่ะ ก็รักษาไปตามอาการ ถามว่าหายไหม มันก็ใช้เวลานานค่ะ กว่าจะหายก็ประมาณ 3 สัปดาห์ขึ้นนะคะ แต่พออากาศมันเปลี่ยน ฝนตกนะคะ หรือเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนฤดูเนี่ย อาการมันก็ยังกลับมาอีก เราก็ต้องมีชีวิตนะคะ ที่จะต้องแบบหอบสังขารเราเนี่ย จากบ้านไปโรงพยาบาล นั่งรอคิวนานนะคะ กว่าจะได้เจอหมอแต่ละที ก็เกิดภาวะความเครียดนะคะ หงุดหงิดพานให้นอนไม่หลับ แล้วมันทำให้สุขภาพของเราเสียด้วย พอทานตัวนี้ไปนะคะ คือทานวันละ4แคปซูลค่ะ ตัวนี้ช่วยหลับง่ายเลย หัวถึงหมอนปุ๊บ ก็คือหลับง่าย หลับได้ลึก หลับได้สนิท อาการที่เราเคยเป็นว่าจะเป็นคันตามร่างกาย ปวดแสบปวดร้อนบริเวณแผล หรืออาการที่เรานอนไม่หลับเนี่ย มีรู้สึกกระวนกระวายใจเนี่ย ตัวนี้ทานไป4แคปซูล แค่คืนแรก นอนหลับได้ดีขึ้น นอนหลับได้สนิทขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาการคัดจมูก อาการคันบริเวณคอพวกนี้แผลต่างๆที่มันขึ้นบริเวณลำคอหรือว่าตามเนื้อตัวนะคะ มันเริ่มค่อยๆจาง มันเริ่มค่อยๆหายไป ไม่ถึง 7 วันนะคะ แผลหายสนิท ก็ไป พบคุณหมออีกทีนึง คุณหมอบอกว่า อ้าว หายดีแล้วนี่นา ยาหมอที่เป็นภูมิแพ้ คุณหมอก็ลดยาให้ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทานยาที่เกี่ยวกับภูมิแพ้อีกเลย